ทิศทางนักท่องเที่ยวจีนยังคงฟื้นตัวช้าจากความไม่มั่นใจในด้านความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุกับซิงซิง มิ้นท์หุ้นเด่นในกลุ่มท่องเที่ยว วงจรดอกเบี้ยขาลงในยุโรปจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตของกำไรมิ้นท์ในปีนี้ที่เราคาดไว้ที่สักประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รายการ Asia Plus Sector Sum'Up วันนี้อยู่กับผมภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญ Five Facts About หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวและโรงแรมเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สำหรับแนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งของกลุ่มเนี่ยทิศทางก็คงจะเป็นที่อาจจะถ้าเทียบเชิง คิว ออน คิว นะครับก็คงอาจจะคละกันนะเพราะว่าไปโครงสร้างรายได้ของแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเอาถ้าเรามาดูหุ้นกลุ่มที่อิงกับพวกท่องเที่ยวไทยก่อนอย่าง เอ โอ ที เอราวัณ เซ็นเทล นะครับจริงๆตัวนี้ถ้ามองในเชิงของ คิว ออน คิว เนี่ยเราก็ยังอาจจะเห็นในระดับที่พอทรงตัวได้นะเพราะว่ามันก็เป็นอยู่ในช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวไทยนะครับในขณะที่มิ้นท์เนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างรายได้ของเขาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากใน อี ยู นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นทิศทางที่ตรงกันข้ามกันแนวโน้มการดำเนินงานไตรมาสแรกของมิ้นท์ก็อาจจะ อ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ได้นะครับ มาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหุ้นโรงแรมที่อิงกับการท่องเที่ยวไทยเป็นหลักนะอย่างตัวของเอราวัณหรือว่าเซ็นเทลนะครับเราก็มองตรงนี้โดยเฉพาะเอราวัณที่มีสัดส่วนรายได้โรงแรมในประเทศอยู่สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หุ้นสนามบินอาจจะได้ประโยชน์น้อยกว่าหุ้นกลุ่มโรงแรมเพราะว่าในเชิงของค่าผู้โดยสารขาออกในประเทศเนี่ยเขาเก็บกันอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อคนนะเพราะนั้นเราก็คิดว่าผลบวกของสนามบินเนี่ยจะจำกัดกว่ากลุ่มโรงแรมครับ ทิศทางนักท่องเที่ยวจีนยังคงฟื้นตัวช้าจากความไม่มั่นใจในด้านความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุกับซิงซิงรวมไปถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงปลายไตรมาสแรกขณะที่การแข่งขันด้านการท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นและเวียดนามก็ดูเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาคการท่องเที่ยวไทย ค่อนข้างฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป มิ้นท์หุ้นเด่นในกลุ่มท่องเที่ยวเพราะเรามองว่าด้วยโครงสร้างรายได้ธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่ในโรงแรมในยุโรปอยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะได้รับผลกระทบจากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่มาช้าเนี่ยน้อยกว่าเมื่อเทียบกับในตัวของ เอ โอ ที เอราวัณ หรือ เซ็นเทล ประกอบกับวงจรดอกเบี้ยขาลงในยุโรปจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตของกำไรมิ้นท์ในปีนี้ที่เราคาดไว้ที่สักประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขณะที่ พี อี ลงมาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เท่าก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่สักประมาณ สามสิบห้า เท่าซึ่งเราก็มองว่าจุดนี้ valuation ถือว่าน่าสนใจ แนวโน้มไตรมาสสองไทยกลุ่มเนี่ยก็คงเป็นไปในคนละทิศคนละทางเช่นเดิมนะครับเพราะว่าโรงแรมเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมีภูมิภาคอยู่ไม่เหมือนกัน เราก็จะเห็นแต่ในมองที่เรามองไตรมาสสองตัวที่สามารถทำผลงานได้โดดเด่นในเชิงของ คิว ออน คิว ก็จะมองไปที่มิ้นท์เพราะ โครงสร้างรายได้เขาเนี่ยที่มาจากในยุโรปใช่ไหมฮะในช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันเป็น high season เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินงานของเขาเนี่ยจะได้เปรียบในเชิง คิว ออน คิว เมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มโรงแรมไทยที่เข้าสู่ low season ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดีย Asia Plus Group ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Asia Plus Sector Sum Up สวัสดีครับ